สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับคืนวันเสาร์สามทุ่มสำหรับคืนนี้มาพูดกันเรื่อง การคิดนะนะ คือทุกคนต้องคิดนะแต่คิดแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่แหละที่เราจะมาคุยกันถ้า จุดเริ่มต้นของหลายๆท่านนะที่บอกว่าอยากเจริญสติอยากจะเข้าใจว่าในพุทธศาสนาเรามีแก่นสารเป็นอะไรอยู่นะก็ จุดที่จะคุยกันได้ง่ายที่สุดก็คือคุยกันเรื่องความคิดวิธีคิดนะคิดยังไงให้มันเกิดสติคิดยังไงมีค่าเท่ากับมีสตินะ คนในโลกมีอยู่สองพวกนะพวกแรกคิดจนหมดความสุข พวกที่สอง คิด แล้วทุกข์หายไป ถ้าหากว่าให้ เลือกแบบกขคนะว่า คุณอยากเป็น พวกไหน นะทุกคนต้องต้องตอบว่าอยากเป็นพวกที่สองคือคิด นะแล้วทุกข์หายไป ไม่ใช่คิดจนกระทั่งหมดความสุขนะนี่นี่คือเอ่อถ้าให้เลือกกขคได้ทุกคนจะเลือกแบบนี้นะเลือกให้หายทุกข์แต่ในทางปฏิบัติ คือคนส่วนใหญ่ นะอันนี้พูดถึงส่วนใหญ่นะไม่ไม่นับเอาที่เอ่อเป็นส่วนน้อยนะคนส่วนใหญ่มีความคิดนะนะเป็นต้นเหตุของความทุกข์ คืออย่าว่าแต่จะคิดแล้วหายทุกข์เลยนะเอ่อเอาแค่คิดแบบไม่ต้องเป็นทุกข์กับความคิดได้เนี่ยอันนี้ถือว่าบุญแล้วนะ <laughs> สำหรับคนส่วนใหญ่นะ เอ่อไอ จุดนี้ผมเองเข้าใจดีเพราะเคยผ่านมาแล้วนะไอเรื่องที่ คิดจนกระทั่งตัวเองเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดี นั่งอยู่บนที่ที่มีความสุขกลายเป็นเหมือนกับนั่งอยู่บนกองไฟนะอันนี้เข้าใจได้ เคยผ่านมาแล้วนะแล้วก็เห็น รุ่นหลังนะยิ่งหนักกว่าเก่านะครับคือไม่ใช่คิดไม่ใช่มี ความคิดเป็นแค่ต้นเหตุของความทุกข์แต่มีความคิดเนี่ยเป็นต้นเหตุของความอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะ ถ้า เรามามองนะครับว่า หลายๆคน นะ อยากจะคือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดเป็นต้นต่อความทุกข์หรือมีความคิดนะเป็นตัวซ้ำเติมให้มันทุกข์หนักเข้าไปอีกนะหรือเอ่ออยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ยคิดจนกระทั่งหมดความสุขรู้ตัวแล้วแต่ ไม่ทราบว่าจะทำยังไงนะที่จะเอา คือคือถ้า พูดกันง่ายๆก็คือว่าไม่รู้จะเอาความคิดเนี่ยไปชนะความคิดได้ยังไง คือมันก็ความคิดของตัวเราเนี่ยนะ เทคนิคหนึ่งที่หลายๆคนใช้กัน นะโดยที่ไม่ได้รับคำแนะนำหรือว่าคำสอนจากใครก็คือคุยกับตัวเอง นะเพราะพอคุยกับตัวเองเนี่ยมันเหมือนได้เปิดอกมันเหมือนได้ มีความคิดแยกออกไป เป็นอีกคนหนึ่งนะ มองเข้ามาคุยเข้ามา ตอบตัวเองเข้ามาว่าเออทำไมมันถึงคิดแล้วหาทางออกไม่ได้ทำไมคิดแล้วมัน เหมือนกับวนเวียนอยู่กับที่นะพอแยกไปเป็นอีกคนหนึ่ง นะเอ่อคือแทนที่จะไปบ่นให้ใครฟังเนี่ยก็เอาตัวเองนี่แหละมาบ่นให้ตัวเองฟัง หลายๆคน นะ บ่นพึมพำ แก่ลมแล้ง นะหรือบางคน มองตัวเองในกระจกมองตาตัวเองในกระจกเลยนะแล้วก็พูดคุย บางคนเนี่ย ถึงขั้นนะเวลา ส่งคำถามเนี่ยมีสีหน้าสีตาแบบนึงแต่พอเอ่อให้คำตอบเนี่ยก็จะวางท่าอีกแบบนึงนะวางวางมาดแบบว่าทรงภูมิเป็นผู้รู้ เนี่ยคล้ายๆมีสองบุคลิกอะไรอย่างนี้ ก็คนเนี่ยจะไม่มาเล่าให้ใครฟังนะว่าตัวเองเนี่ยคุยกับตัวเอง <laughs> เพราะกลัวหาโดนคนอื่นหาว่าบ้าแต่จริงๆเนี่ยทำกันเยอะนะไม่ใช่น้อยๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ทั่วไปนะครับไอ้ที่มาบ่นพึมพำกับตัวเองนะหรืออย่างในหนังในละครเนี่ยคุยกับตัวเองให้ดูเลยนะว่า ถามตอบนะว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เออถ้าไม่ทำก็ตายสิว่าอะไรแบบนี้นะมันมันเป็นเรื่องปกติที่ คนเนี่ยจะมีความคิดแบบเหมือนกับแบ่งภาคออกมาโต้ตอบกับตัวเอง นะ อย่าง ถ้าดูปกติหน่อย ก็เป็นพวกที่ไม่พูดออกมาเป็นการเปล่งเสียงเปล่งวาจาแต่จะใช้วิธีเขียนนะเขียนเหมือนกับตัวละครสองตัวโต้ตอบกัน อะไรแบบนี้นะครับก็ทำทำกันเยอะแล้วก็จะว่าไปมันก็ดีเหมือนกันที่เราแตกความคิดออกมานะเป็น บุคคล นะมีไดอะล็อกมีข้อสนทนาโต้ตอบกันดีกว่าที่เราจะคิดแล้วคิดไม่ออกนะบอกว่าตัวคนตัวคนเดียวของเราเนี่ยนะที่เป็นก้อนตัวก้อนตนหนึ่งเนี่ยนะ เอ่อ คิดแล้วติดวนพอแยกไปเป็นสองคนแล้วเกิดความรู้สึกว่าเออเหมือนมีทางออกเหมือนมีคนช่วยคิดนะแล้วก็เป็นคนที่รู้ใจเราด้วยเป็นคนที่อยู่ในตัวเรานี่แหละเพียงแต่แยกภาคออกมานะ นะบางคนเนี่ยคือ พอคุยกับตัวเองแล้ว ก็กังวลว่ามันจะ เหมือนคนเป็นโรคจิตเหมือนคนบ้าไหมนะ เอ่อที่จริงแล้วถ้าเรามองนะว่าปัญหาของคนทั่วไปเนี่ย คือ จริงๆแล้วเนี่ยนะตัวปัญหาจริงๆมันไม่ใช่อยู่ที่เรามา คุยกับตัวเอง ปัญหาของคนส่วนใหญ่อยู่ตรงที่ว่า มันไม่ได้มีสองภาค แบ่งข้างกันอย่างชัดเจน นะคือไม่ไม่มีความเป็นสองคนมากพอที่จะคุยกับตัวเอง มันเลยเหมือนกับตกลงกับตัวเองไม่ได้นะพบกับพบแค่พอมองเข้าไปเนี่ยนะ พยายามจะตกลงกับตัวเองเนี่ยมันพบความคิดตันๆก้อนหนึ่งในหัวหรือในอกนะ ซึ่ง มันเป็นลักษณะของคนที่ติดตัน ติดจากการที่เราเนี่ยมองทางเดียวนะแล้วก็แยกความคิดออกเป็นเสี่ยงๆไม่ได้นะแล้ว คนเราเนี่ยมันก็จะหวงตัวตนด้วยคือพูดง่ายๆว่าหวงวิธีคิดแบบใดแบบหนึ่งอย่างเหนียวแน่นนะปักใจเชื่อว่าคิดอย่างนี้เนี่ยดีแล้วทะนงตัวเนี่ยนะหรือต่อให้บางทีรู้อยู่เต็มอกว่าคิดแบบนี้ไม่ดีมันก็ยึด ประมาณว่า ใครจะทำไมอ่ะก็จะคิดอย่างนี้สักอย่างนะมันประมาณนี้คนสำหรับคนทั่วไปนะที่มันมีความอัดอั้นแล้วก็ไม่สามารถคุยกับตัวเองไม่สามารถตกลงกับตัวเองได้เนี่ยมันออกอาการแบบนี้ นี้ถ้าเรามามองในแง่ของการเจริญสติ นะ เริ่มต้นขึ้นมา คุณยังไม่ต้องทำความเข้าใจเรื่องการเจริญสติชั้นสูงอะไรนะยังไม่ต้องมองเข้ามาในกายใจแต่ เอาแค่ว่าพอติดปัญหาพอเกิดปัญหา ตกลงกับตัวเองไม่ได้ว้าวุ่นอยู่ในหัวนะเหมือนมีคนหลายคนตีกันแต่ไม่สามารถแยกไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยออกมาคุยกันได้ เคยไหม หลายคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์นี้นะเหมือนกับมีคนหลายคนตีกันอยู่ในหัวทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ไม่มีใครยอมใครตกลงกันไม่ได้นะแต่ครั้นจะ เอามานั่งล้อมวงคุยกันหรือว่ามาจับเข่าคุยเนี่ยนะให้มันรู้เรื่องก็แยกไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะเพราะความคิดของแต่ละตัวมันแค่สั้นๆแล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์ นะเต็มไปด้วยความ รู้สึกว่า ไม่มีทางออกไม่มีตัวเลือกไหนที่ดีไม่มีตัวเลือกของใครที่มันตบตีกันอยู่ในหัวของเราเนี่ยที่มันโอเคที่มันใช่นะก็เลยเถียงกันอยู่นั่นแหละเถียงกันแบบไม่ไม่มีไอ้ข้อยุตินะเพราะว่าจับมาแยกนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้นี่ถ้าเราจะเริ่มเจริญสตินะเอาตรงนี้แหละ คือ พอเรา ตอนตอนที่คนเราเนี่ยอยากจะตกลงกับตัวเองอยากจะคุยกับตัวเองเนี่ยนะมันเริ่มต้นจากความกระสับกระส่ายทางใจ คือมีความว้าวุ่นแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ตื่นนอนมาเนี่ยรู้สึกมีอะไรยุ่งๆพันตัวอยู่ในหัวนะเหมือนกับความฝันเนี่ยมันเป็นความฝันที่วุ่นวายสับสนไม่รู้เรื่องนะแล้วก็เสร็จแล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็งงนะเพราะมีอะไรที่มันคล้ายๆกับพายุซัดอยู่ในหัวนะจนกระทั่งรำคาญตัวเองไอ้ความ ฟุ้งจนกระทั่งจับไม่ติดแล้วก็ บางทีเนี่ยนะเหมือนกับความคิดมันเบาหวิวนะแล้วก็ คือคือคล้ายๆกับคนที่คิดแบบเพ้อเจ้อนะหรืออีกทีหนึ่งเป็นตรงกันข้ามมันหนักซะจนกระทั่งเกิดอาการกระจุกอยู่ที่ในตัวนะเกิดความรู้สึกหนักๆขึ้นมาพูดง่ายๆว่าคิดจนเครียด นะ นะมีอยู่สองอย่างนะ คิดจนกระทั่งเหม่อไป นะแล้วเราก็อยากจะหาน้ำหนักหาอะไรมาคว้าไว้แต่อีกแบบหนึ่งคือคิดหนักจนกระทั่งมันกระจุกแล้วเราก็อยากจะแยกให้ไอ้กระจุกความคิดไอ้ที่มันเป็นก้อนก้อนตันๆนั้นเนี่ยมันแตกออกมาเป็นเสียงๆเนี่ยตัวเนี้ยที่เราเริ่มอยากคุยกับตัวเองนะอยากตกลงกับตัวเองให้ได้แต่ มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแปลออกมาเป็นคำพูดเนี่ย นะอธิบายตัวเองไม่ได้ ตัวเนี้ยถ้าเราสามารถเห็น นะ สามารถที่จะทำความเข้าใจเริ่มจากจุดนี้นะอยากตกลงกับตัวเองสักทีเนี่ยตัวเนี้ยที่ เอ่อเราจะตั้งต้นให้ ตัวเองเนี่ยเจริญสติได้มีสติได้นะคุณจะเห็น ว่าไอ้ลักษณะความคิดที่มันฟุ้งเฟ้อเพ้อเจ้อไปหรือไอ้ที่มันกระจุกนะแน่นๆอยู่ในอกแน่นๆเข้ามาเป็นก้อนๆตันๆเนี่ย ลักษณะนั้น คือความคิด ที่ พาให้เป็นทุกข์คือบอกตัวเองว่าวิธีคิดจนกระทั่งมาถึงจุดนั้นนั่นแหละมันเบาหวองจนกระทั่งเหมือนกับเพ้อเจ้อนะ พล่านซัดสายไปหรือไม่ก็กระจุกเข้ามาอัดแน่นจนกระทั่งหนักเนี่ยไอ้ความคิดทั้งสองแบบนะเบาเกินไปกับหนักเกินไปเนี่ยผิดแล้วก็จะพาให้คุณเป็นทุกข์เสมอ คือไม่ว่าจะคิดพยายามคิดหาทางออกยังไงก็ตามหรือว่า รู้สึกว่าเนี่ยมีวิธีการนะวางแผนอะไรแล้วก็ตามนะครับมันจะไปถึงจุดสรุปเดิมว่าคิดแล้วเป็นทุกข์ นะคิดแล้วหนักเกินหรือคิดแล้วเบาเกินนี่ถ้าเรามาทำความเข้าใจแบบนักเจริญสตินะเราจะมองว่า ยังไงถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดให้เกิดความสุขขึ้นมาได้นะฮะ เราก็ดูจาก ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ แล้วมองว่าอะไรที่เป็นตรงกันข้ามกันคือถ้าคิดแบบตกทุกข์เนี่ยก็คือปล่อยใจให้ลอยหายไปกับความคิดหรือปักใจให้จมดิ่งลงไปกับความคิดนะจนกระทั่งรู้สึกหนักรู้สึกอึดอัดนี้ถ้าในทางตรงกันข้ามคิดให้มันแก้ทุกข์ก็ต้องเริ่มดึงใจกลับมานะมีสติอยู่กับตัวเองนับเริ่มจากถามตัวเองว่า นะกำลังนั่งหลังตรงหรือหลังงอนะ ถามตัวเองว่ากำลังเกร็งเนื้อตัวส่วนไหนอยู่นะ คือเราเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากความคิดให้ได้ก่อน เอาสภาวะทางกายนะเป็นเครื่องตั้งสติ ดูว่า ตอนที่คุณคิดหนักเกินไปหรือคิดเบาเกินไปเนี่ยร่างกายนะมันมักจะไม่อยู่เป็นที่เป็นทางหรือไม่ก็อยู่ในลักษณะ ที่มันผิดผิด เพี้ยนเพี้ยนอะไรบางอย่างนะเช่นเกร็งเกินไปหรือว่ามีอาการเหมือนกับไม่ไม่อยู่เป็นท่าเป็นทางเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเรากู้สติด้วยการนั่งคอตั้งหลังตรงขึ้นมานะแล้วก็ สำรวจตัวเองว่ากำลังเกร็งเท้าเกร็งมือหรือว่าเกร็งใบหน้าอยู่นะมันก็กลายเป็นการที่เอาตัวเองเนี่ยนะออกมาจากวังวนของความคิดแล้วก็มามีสติอยู่กับเนื้อกับตัวที่เป็นปัจจุบัน จากนั้นพอ เราจะ เอ่อได้ข้อสังเกตว่าเมื่อไรก็ตาม ที่เราเกิดสติเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองทางกายนะคอตั้งหลังตรงหรือไม่ก็ผ่อนคลายเนื้อตัวจากเดิมที่เกร็งไม่รู้ตัวกลายเป็นผ่อนคลายลงไปบ้างนะแล้วอันนั้นแหละที่จิตมันจะเริ่มไม่กระจุกแล้วก็ไม่กระจาย นี้พอ ไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ข้อสังเกตอีกว่าลมหายใจ ที่มันเข้าออกอยู่ในเนื้อตัวที่สบายเนี่ยนะมันจะเป็นมันจะพร้อมเป็นลมหายใจที่ยาว สบายแล้วก็รักษาอาการผ่อนคลายไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่สติเริ่มหายนะมันก็จะหายใจกระชากกระชากหรือว่าหายใจสั้นอีก ทำให้เกิดอาการเกร็งเนื้อเกร็งตัวไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวอีกนะ เนี่ยสังเกตได้อย่างนี้จนกระทั่งเกิดความเคยชินขึ้นมาแบบหนึ่งนะที่ มันรู้สึกสบายตัว รู้สึกสบายเนื้อสบายตัว แล้วก็ นั่งตรงๆทรงสติอยู่ได้ โดยไม่ฝืน ไม่ลำบาก เนี่ย คุณจะพบว่า ตรงจุดนั้นแหละ ที่มันเริ่มมีฐานของจิตที่เป็นกุศลนะ แล้วฐานที่จิตเป็นกุศลนั้นน่ะ มันจะสามารถเปลี่ยนผิดให้เป็นถูก เปลี่ยนจากความคิดผิดๆให้กลายเป็นความคิดที่ถูกต้องขึ้นมา หรือเปลี่ยนหนักให้เป็นเบานะ เปลี่ยนพอเปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลได้เนี่ย ทุกอย่างนะ มันพร้อมเข้าที่เข้าทาง อันนี้สรุปนะครับว่าเราทำเนื้อตัวให้ผ่อนคลาย แล้วก็มีสติ มีสติอย่างเป็นสุขนะ แล้วคุณจะได้ที่ตั้งของความคิดแบบคิดแล้วหายทุกข์นะ คุณจะกลายเป็นบุคคลประเภทฉลาดคิดให้เป็นสุขขึ้นมานะ ย้ายตัวเองจากพวกที่ คิด ให้เป็นทุกข์นะ คิด คิดจนกระทั่งเป็นทุกข์เนี่ย ให้กลายเป็นบุคคลประเภทที่สามารถคิดจนหายทุกข์ได้นะ อันนี้ก็ เป็นเหมือนกับ แม่บท แม่บท คร่าวๆนะ ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มเจริญสติแบบไหนที่จะแก้ความทุกข์ได้แบบฉับพลันทันทีภายในวันเดียวเนี่ย มันก็เอากันที่ความคิดนี่แหละ เล่นกันที่ความคิดเนี่ย เพราะว่าสังเกตนะ พอเรา คิดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความทุกข์มากขึ้นเนี่ย มันเริ่มจากเนื้อตัวที่ไม่สบาย เริ่มจากหายใจที่แบบสั้นๆนะ แล้วก็ จะเป็นฐานที่ตั้งของจิตที่เป็นอกุศลนะครับ ส่วน ร่างกายที่สบายผ่อนคลาย รู้จักหายใจยาวนะ อันเนี้ย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นชนวนให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้โดยง่าย และพอกุศลจิตเกิดขึ้นเนี่ยนะ ความคิดดีๆมันก็ไหลมาเทมาเองนะครับ